แบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงแบบพรีเมียมของคนไทยครับที่บุกตลาดได้สำเร็จและทำยอดขายภายในเวลาไม่กี่ปีทะลุหลักร้อยล้าน แบรนด์ที่เกิดจาก passion แบบพอดีกับความเข้าใจและจุด pain point ที่เกิดจากหลายเรื่องที่คนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอาจจะยังไม่รู้คลิปนี้ครับจะมีอีกหลายจุดทั้งเรื่องของการดูโภชนาการการอ่านข้างซองหรือจุดที่คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงควรต้องรู้ด้วยคลิปนี้จะรวมทั้งหมดนี้ไว้ให้ในนี้เลยแล้วคนที่จะมาแชร์เรื่องราวให้เราฟังในวันนี้ครับคุณต้องพรพันธ์ประเพณีผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Pawdy ครับ ต้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออ
นี่เราเจอกันในรอบน่าจะเกินห้าปีเนอะ
เกินค่ะ วัดวัดจากรอยตีนกา <laughs> เกินมาหลายปีอยู่
ตอนนั้นต้องยังทำแบบเรื่องอื่นอยู่เลยยังไม่ได้ทำ Pawdy เนอะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็คือเขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานกับการเริ่มต้น business ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลย ออกจากอะไร ออกจากคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเนาะ เราก็อยากตามความฝันไง ตามความฝันใช่ไหมคะ ก็มาเริ่มธุรกิจ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเจอกับพี่ตั้งครั้งแรกนั่นก็คือเหมือนใกล้จะเจ๊งแล้ว
อ๋อเราเราเจอเจอกันปุ๊บเจ๊งเลย
<laughs> เหมือนใกล้จะเจ๊งละ เจอปุ๊บเจ๊งเลย
ใจดี
เออ <laughs> ค่ะ
ดีเลยนะ
คือเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ
แล้วก็มีของใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ใช่ อ่า ถูกต้องค่ะ
อ่าใช่ตอนตอนนั้นก็คือทำทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เริ่มต้นเราจริงๆมันเป็นการคาบเกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือมีทำอาหารเสริม แล้วก็คาบเกี่ยวกับ เอ่อ ทำกาแฟด้วย อ่า เอ่อ ก็อุบัติเหตุทางธุรกิจมันเกิดขึ้นได้เสมอ ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ ที่เขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบจะสำเร็จได้เนี่ย เราต้องเจ๊งกันมาแบบเป็นสิบรอบ ตอนนี้เชื่อละ
ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้ว
เชื่อละ
เพราะว่าจริงๆตอนยุคที่ต้องทำตอนนั้นก็ที่เขาฮิตทำอาหารเสริมกันเป็นช่วงฮิตร้านกาแฟคาเฟ่สมัยแรกๆ
<laughs> ค่ะ อ่าใช่ ใช่เอา ค่ะสองของฮิตเลย คือเห็นลูกๆตัวเอง ลูกๆตัวเองคือน้องหมาเนี่ยแหละค่ะ คือตอนนั้นเลี้ยงเยอะมาก แล้วก็มีอยู่ สิบสี่ ชีวิตอะนะคะ จะบอกพี่ตั้งว่าต้องไม่เคยเรียกหมาแมวเป็นสรรพนามว่าตัวนะ เราจะเรียกเป็นคน ซึ่งคนฟังก็จะงงอะนะ เดี๋ยวต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่าหลังจากนี้ไปเวลาต้องพูดว่ามีลูกหนึ่งคน ก็คือหมาหนึ่งตัวในภาษาปกติ
อ่า
<laughs> อ่ะ ทีนี้เด็กๆ สิบสี่ คนของต้องก็ยืนล้อมอยู่ แล้วแม่ก็นั่งเศร้าอยู่ แม่เจ๊งมาจากธุรกิจนึง เราก็เลยถามลูกๆค่ะว่า เออ เราทำอะไรกันต่อดีวะ เด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ เด็กๆก็เลยบอกว่า เออ แม่ วันนี้คือมโนมาก <laughs> วันนี้หมดพูด <laughs> ก็บอกว่า เออ แม่เราทำอะไรที่เกี่ยวกับพวก พวก พวกเราดีไหม เพราะเป็นสิ่งที่แม่ถนัดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เออ จริงว่ะ เอาจริงๆ คือต้องเลี้ยงหมามาพี่ตั้งนานละกัน ลูกๆต้องแต่ละคนที่กว่าจะกลับดาวเขาก็อายุแบบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะช่วงตอนนั้นเนาะย้อนกลับไปประมาณเกือบเกือบสี่ปีได้ ต้องรู้สึกว่าเราอ่ะมีน้องหมา มาเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตเราพี่ตั้งมันนานมากเลยนะสำหรับคนคนหนึ่งที่จะมีสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอยู่ในชีวิตเราอะเกือบครึ่งชีวิตเนาะดังนั้นเชี่ยวชาญรู้แล้วกันว่าแบบว่าอาหารเนี้ยดีรู้แล้วกันว่าลูกแบบท่าทางแบบนี้จะเป็นยังไงอึลักษณะเนี้ยเขาคิดว่าเขาจะมีความเสี่ยงอะไรเรียกว่ารู้ระดับหนึ่งเลยค่ะ
แปลว่าตอนเริ่มต้นนี่ไม่ได้แบบเห็น Data เห็นเทรนด์ไม่เลยนี่คือเป็นสิ่งที่เราจริงๆคือความถนัด
ใช่ค่ะ
ความถนัด
เออพูดดีเรื่องนี้เป็นตลกตลกเลยเดิมพี่ตั้งเพราะว่าเวลาเราอันนี้เป็นรายการที่แบบบอกตรงไปตรงมาเลยนะเวลาเราคุยกับที่อื่นเราก็ต้องบอกว่าเอ้ยเราแบบมี Data เราขับเคลื่อนด้วย Data and Technology ใช่ไหม
อันนี้ insight นะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่
ของแท้
เออ <laughs> ชอบหมา <laughs> ทั้งๆที่เอาจริงๆถ้ามาดูเรื่อง Data จริงๆอะนะคะอันนี้อยากจะบอกผู้ประกอบการที่ดูแล้วกันว่าไม่ควรทำแบบแบบต้องนะมันควรจะต้องศึกษา number ตัวเลขจริงๆก่อนเพราะว่าเอาตรงๆช่วงนั้นนะคะถามว่าตลาดสัตว์เลี้ยงมัน growth ไหมมัน growth จริงแต่มันไม่ได้มาจากการที่ต้องมานั่งดู Data เราเห็นว่า growth เราค่อยทำแต่มันมาจากที่ต้องเห็นว่าอ๋อต้องเข้าใจน้องหมาต้องเลยอยากหาสินค้าที่เกี่ยวกับพวกเขาแต่ว่าไม่ใช่สินค้าทั่วไปด้วยนะขอให้มันมีการซื้อซ้ำด้วยและขอให้สเกลได้อ่ะอันนี้คือในใจคิดประมาณนี้เพราะเราต้องการ business เอาตรงๆต้องอยากทำ business สุดท้ายแล้วไม่อยากเหนื่อยมากับการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าอายุอานามเรามันก็เพิ่มขึ้นทุกวันใช่ไหมคะเออดังนั้นก็เลยอ๋อโอเคสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงและมีการซื้อซ้ำได้และสเกลได้อ๋อมันคืออาหารนี่นามันไม่แตกต่างกับสินค้าเป็นกลุ่มแบบ
อืม
เอฟ เอ็ม ซี จี แบบที่พวกเราใช้บริโภคอุปโภคเลยอะค่ะก็เลยมาจบที่อาหารสุนัขเริ่มต้นก่อน
Pawdy นี่จริงๆแล้วคืออะไรครับ
ถาม in terms นี้ก็คือต้องขยายความอยู่สัก สองสาม มุมแล้วกันเนาะอันแรกเลยคือคำขอเป็นชื่อก่อนละกันที่ตั้งเพราะอันนี้ก็คือเป็น trauma ของเราระดับหนึ่งเหมือนกันเลยว่าคนมาจะเรียกแบรนด์ Pawdy ว่า Pawdy คือเราเห็นกันแรกๆเรายังเรียกหลังมายังเรียก Pawdy อยู่เลยเนาะ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่า
คือ อ่ะถูกเห็นปุ๊บนี่ต้องไปหยิกเลย <laughs> ผิดใช่เพราะว่า
<laughs> ผิดนะ อ่า
Pawdy มันมาจากคำพ้องเสียงภาษาไทยว่าพอดีค่ะเพราะว่าเรามีคอนเซปต์แบบนี้พี่ตั้งเรามีความเชื่ออะไรกันเนอะของเราเองว่ามันไม่มีอาหารอะไรหรอกที่ดีที่สุดพี่ตั้งมันมีแต่อาหารที่พอดีและเหมาะกับพวกเขามากกว่าเพราะว่าอ่ะง่ายๆเลยวันนี้เราจะบอกว่าเราเวลาเราคุยกับพวกที่เป็น pet humanization อะพวกพ่อหมาแม่หมาพ่อแมวแม่แมวสุดโต่งทั้งหลายอะ
เลี้ยงเหมือนลูก
เลี้ยงเหมือนลูกเลือกอาหารยังไงส่วนใหญ่จะมักจะบอกว่าอยากได้อาหารที่ดีที่สุดให้เขาแล้วคำถามของเราต่อคืออาหารที่ดีที่สุดคืออะไรมันเป็นแบบนามธรรมมากๆอะค่ะคำว่าดีที่สุดถูกไหมคะเพราะว่าดีที่สุดของลูกเราอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับลูกคนอื่น
เพราะน้องก็เหมือนคนแต่ละคนแต่ละแต่ละน้องๆก็คือใช้
ถูกต้อง ใช่
ร่างกายไม่เหมือนกันต้องการไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันพี่ตั้งดังนั้นตัวของ tagline ภาษาอังกฤษอะค่ะเราจึงมี tagline ว่า optimum nutrients for your loved one ก็คือโภชนาการที่พอเหมาะกับคนที่คุณรัก ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าเราตั้งชื่อคำว่า Pawdy เนี่ยค่ะ ให้มันพ้องเสียงกับคำว่าพอดี เด็กๆที่ได้กินอาหารของเรา เราจึงมีความเชื่อว่าเขาเหล่านั้นจะได้สารอาหารที่พอดีกับร่างกายของเขา
อันนี้จริงๆสำคัญมากนะ
อืม
เพราะอย่างสมมุติเอาคนเนี่ยออกกำลังกายอ่ะแล้วบอกว่าใช้สูตรเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
โปรแกรมเดียวกันกินอาหารเหมือนกันมันไม่ได้ เพราะแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงก็ไม่เหมือนกันและ
ใช่ ไม่เหมือนกัน
อายุต่างกันอีกน้ำหนักต่างกันอีก
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งน้องก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
น้องก็ต้องใช้คนละแบบเหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะหมายถึงความเข้าใจผิดที่ทำให้แบบคนไทยหลายๆกลุ่มก็จะมองว่าเอ้ยยี่ห้อนี้ดีบอกกันปากต่อปาก
เออมันจะเป็นอย่างนี้พี่ตั้ง ที่เราเลี้ยงลูกๆใหม่ๆ พี่ตั้งเชื่อไหมว่าเด็กๆต้องอะค่ะ น้องหมาต้องอะไม่เคยแตะอาหารประเทศไทยเลยนะ เขาว่าเรามีความเชื่อไงว่าอาหารนำเข้าคืออาหารที่ดี และก็ย้อนกลับมาเราถามคำเดียวกันเลยนะ เวลาคนอื่นถามเราว่าให้ลูกกินอะไร ให้ลูกกินอาหารที่ดีที่สุด ในมุมของต้องละกันเนาะ อย่าเลือกว่าปักใจเชื่อว่าและเขาเล่าว่ามีคนแนะนำว่าอย่าเชื่อแบบนั้นจงเชื่อด้วยความรู้ที่ตัวเองมีไปอ่านส่วนประกอบข้างถุงหรือหลังถุงว่าทำด้วยอะไร และเหมาะกับลูกเราไหม และก็อย่าเชื่อว่าการเลือกของที่แพงที่สุด การเลือกของที่คนเขาเล่าว่าดีที่สุด มันจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันดีกับลูกเรา พี่ตั้งเชื่อไหมว่ามันเป็นจุดหลุมพรางอันนึงที่ต้องค้นพบณตอนที่ต้องมาทำ business นี้คืออะไรรู้ไหมคะ ส่วนหนึ่งพ่อหมาแม่หมาที่บอกว่าเราดูแลหรือแม่แมวเองที่บอกว่าเราดูแลลูกเราดีจัดๆเลยเนี่ย มันเป็นการตอบสนองตัวเองเกินครึ่งพี่ตั้ง เพราะอะไรรู้ป่ะเราไม่อยากรู้สึก guilty ไงเราไม่อยากรู้สึก guilt ที่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป ฉันยังดูแลเขาดีไม่มากพอ สิ่งการดูแลของฉันแบบนี้ถ้าวันนี้ฉันซื้ออาหารที่แพงที่สุดให้กับเขา เขาก็คงไม่เป็นโรคนี้หรอก มันจะเป็นความรู้สึกที่เราพยายามที่จะเซิร์ฟตัวเองอะค่ะ ว่าให้เลี้ยงเขาให้อายุยืน โดยที่เราทำเต็มที่ทุกทางแล้ว บางทีเราลืมไปพี่ตั้งว่าไอ้เต็มที่ของเราอะมันดีต่อเขาจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเคสที่บอกว่าเอ้ยเขาอยากกินอาหารของที่เรากินอยู่เราก็ให้เขากินกินเต็มที่เลยซึ่งไม่ดีต่อร่างกาย
ไม่ดีเลยหรืออะสมมติหมาจะเจอเยอะค่ะว่าโอเคมันจะมีอะไรนะอาหารมนุษย์ที่เรากินอยู่แล้วเราก็ให้ใต้โต๊ะหรือว่าบางทีเลี้ยงโดยคุณตาคุณยายที่บางทีพ่อแม่ไม่สามารถดูแลเขาได้ตลอดเวลาเนาะน้องหมามักจะอยู่กับตายายและตายายก็จะ spoil เต็มที่เลยถูกไหมคะ
กินอะไรให้หมด
อยากกินให้หมดหลานรัก
กินอะไรแบ่ง
อ่าหลานรักเราหรือแก๊งแก๊งทาสแมวทั้งหลายอ่าเป็นทาสใช่ไหมคะคอนเซปต์ของทาสคือตามใจไงห้ามขัดใจเจ้านายเจ้านายอยากกินนี้ก็ให้นี้อยากกินเปียกก็ให้กินเปียกไม่กินอาหารไอ้ไม่กินอาหารเม็ดก็ให้นู่นนี่นั่น on top สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นแมวอ้วนแมวเป็นโรคสุดท้ายแล้วสิ่งที่คนที่รับกรรมที่สุดก็คือใครคะก็คือน้องหมาน้องแมวนั่นแหละ
คือตัวน้องเอง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวิธีดีสุดก็คือต้องอ่านฉลากข้างถุง
อ่านฉลากค่ะ
ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าโอเคอ่านฉลากแล้วมีส่วนประกอบนี้จะรู้ได้ไงว่าเหมาะกับน้องเราไหม
เออจริงๆก็แนะนำให้มาติดตามคอนเทนต์ของ Pawdy ได้
ขายช่องหน่อย
ขายทำไมกัน
ซีนนี้ขอขึ้นลิงก์ลิงก์อยู่ข้างล่างใน description นะครับ
ทำไมเราถึงขายของ โอ้จริงๆต้องบอกงี้ Pawdy เป็นแบรนด์หนึ่งที่พยายามจะให้ความรู้ค่ะ ในเรื่องของการอ่านฉลาก เพราะว่าวันนี้วันถ้าต้องบอกพี่ตั้งนะว่าโอเค ง่ายๆเลยนะ ดูว่าขึ้นต้นด้วยอะไรสิ่งนั้นมีเยอะสุด แล้วก็อ่าต้องไม่มีนู่นไม่ใส่นี่ใด ๆ ก็ตาม แต่จริงๆ detail มันมีค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะคะ Pawdy พยายามที่จะทำสื่อออกมาเพื่อกระตุ้นและชวนเชิญ ให้พ่อหมาแม่หมาพ่อแมวแม่แมวทุกคนนะคะ พยายามมารับความรู้ที่ถูกต้อง และเอากลับไปปรับปรุงใช้ในการเลือกนะคะ อาหารให้กับลูกๆตัวเอง
ก็คือจะได้เลือกได้ถูกต้องขึ้นเลือกได้ดีแล้วเผลอๆจะประหยัดกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะ อุ๊ยอันนี้พี่ตั้งพูดได้ดีมากเรื่องนี้คือส่วนใหญ่เรามักจะแบบว่าให้อะไรที่ดีที่สุดถูกไหมคะแต่ว่าเราอย่าลืมไปนะว่าถ้าให้แล้วอ่ะมันไม่ได้ดีที่สุดแล้วมันเอฟเฟกกับเขาสิ่งที่ต้องเสียมากกว่านั้นคือค่าหาหมอที่โรงพยาบาล
ซึ่งแพงมาก
แพงมากประกันไม่ cover ทั้งหมดด้วยนะคะบางตอนนี้เราจะมีกลุ่มประกันสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนาะแต่ว่าอย่างอย่างต้องเนี้ยยกตัวอย่างไม่ใช่ว่าประกันไม่ดี แต่อย่างลูกต้องอย่างเงี้ยค่ะอายุสิบสี่ขวบแล้วอะประกันหมดอยู่ประมาณเจ็ดขวบอะเจ็ดขวบขึ้นเขาถือว่าเป็น senior แล้วเป็นหมาสูงวัย
อ่ะเหมือนคนเลย
เหมือนคนก็คือไม่รับทำส่วนใหญ่ตั้งโรคมันจะไม่ค่อยมาตอนอายุก่อนเจ็ดปีหรอกจะมาหลังจากนั้นแหละเพราะมัน
อืม อ่า
ถูกไหมเหมือนคน
ใช่สูงวัย
สูงวัยมันคือการสะสมดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าการดูแลโภชนาการที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะในมุมของต้องละกันเนาะต้องเชื่อว่ามันจะช่วยยืดระยะเวลาในการเข้าโรงพยาบาลให้กับเขาได้
ทีนี้อาหาร
อืม
อาหารมีกี่เกรดบ้างเกรดธรรมดาทั่วไปเกรดพรีเมียมเกรด holistic มันต่างกันยังไงบ้าง
โอ้โหอันนี้มหากาพย์มีเวลาสักสามสามเดือนไหม
สามสามเดือนอ๋อได้ได้เป็นซีรีส์เลยนะ
เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์การแบ่ง
เออ
grading อาหารมันมีการ grading ทั้งโดยทั่วๆไป standard grading กับ grading โดยคนขายแล้วกันเรียกว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเรา grading ทั่วๆไปอาหารก็จะมีหลักๆเลยนะมันเป็นพีระมิดใช่ไหมพี่ตั้งแบบนี้เนาะก็คือมีอะไรมีพวก eco กลุ่ม eco ที่ขาย mass เลย
แบบเป็นกระสอบไหม
อารมณ์ เป็นกระสอบตัดขายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาเราเจอบางทีเราไปบริจาคตาม shelter นั่นก็คือกลุ่ม eco นะคะสองก็คือเป็นกลุ่มพรีเมียมหรือเป็นกลุ่มที่แบบ standard นะเป็นกลุ่มพรีเมียมก็คืออ่ะดีขึ้นจาก eco มาสุดท้ายก็คือเป็นกลุ่ม super premium เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า grading จากอะไร normally แล้วจะ grading ด้วยราคาต่อหน่วยเอาง่ายๆเลยเป็นการ classify ที่แบบจับต้องได้แล้วกันเนาะของที่ mass มันก็จะราคาเขาเรียกว่าไม่แพงนะคะแล้วของที่เขาเรียกว่าเริ่ม niche ขึ้นมาราคาก็จะสูงขึ้นตามหลักทั่วไปในการ grading products สิ่งหนึ่งที่ต้องอ่ะที่ grading ได้ก็คือแต่ว่าไม่ค่อยมีใครทำกันก็คือเรื่องของค่าการย่อยอาหารดีหรือไม่มันแปลว่าต้องมีความสามารถในการย่อยและการดูดซึมได้
และค่าตัวนี้มันดูที่ไหนข้างถุงมีไหม
แต่ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วย อ๋อ
มันแล้วแต่ละกันแล้วแต่ว่าใครจะตรวจหรือไม่ตรวจเพราะว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกบังคับมาในเชิงของกฎหมายที่จะต้องแสดงค่าดังนั้นแปลว่าสิ่งที่แสดงค่าส่วนใหญ่ถ้าดูข้างถุงก็จะมีค่าหลักๆเช่นโปรตีนเท่าไหร่นะคะไขมันเท่าไหร่มีกากมีความชื้นในกรณีของสินค้าที่เป็นอาหารในกลุ่มของ kibble ก็คืออาหารเม็ด
ก็จะเป็นสารอาหารไป
นะคะ เป็นสารอาหารไปแต่ทีเนี้ยสมมติบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ฉันให้น้องหมาตัวนี้กินอาหารที่โปรตีนสูงไปดูด้วยค่ะว่าแหล่งที่มาของโปรตีนทำมาจากอะไรอ่าแต่ต้องขออนุญาตต้องอาจจะไม่ได้ก้าวล่วงในการพูดว่าที่มาจากโปรตีนนี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในแง่มุมของ Pawdy เอง
อ่ะอย่างนั้นดีกว่า
อ่า ดีกว่า
และและในมุมของ Pawdy ถ้าเป็นโปรตีนนี่เราเลือกจากแหล่งอะไรดี
นะคะ โปรตีนของ Pawdy ค่ะเป็นโปรตีนที่ทำจากเนื้อสัตว์แท้ๆแล้วก็อย่างสูตรที่เป็น holistic อะค่ะเป็นเนื้อสดด้วยนั่นแปลว่าทั้งความน่ากินและโภชนาการมันมีเต็มที่นะคะแล้วเราสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าที่มาของโปรตีนนี้มันช่วยทำอะไรมันช่วยทำให้ค่าการย่อยอะมันดีอย่างตัวเนี้ยค่ะตัวที่เป็น Pawdy Senior เจ็ดบวกเนี่ยเราทำงานวิจัยร่วมกับเกษตรเนาะก็คือมีการจดอนุสิทธิบัตรร่วมกันกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีการ licensing สูตรออกมาสูตรนี้จะมีการตรวจในส่วนของค่าการย่อยพอเราตรวจค่าการย่อยปุ๊บเราค้นพบว่าค่าการย่อยของเขาค่ะสูงถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเด็กๆที่กินเข้าไปจะย่อยได้ดูดซึมได้และนำไปใช้เสริมสร้างและซ่อมแซมร่างกายได้
ก็คือโปรตีนที่เห็นคือเอาไปใช้ได้
เอาไปใช้ได้มันมันมีค่ามากๆเลยพี่ตั้งเพราะว่าบางทีสมมติว่าน้องๆเนี่ยค่ะยิ่งโดยเฉพาะสูตรเนี่ยเป็นสูตรสูงวัยเนาะถ้าสมมติว่าย่อยไม่ดีดูดซึมไม่ดีแปลว่าให้กินเข้าไปมันเหมือนกินให้อิ่มเก็ตปะพี่ตั้งแบบกินเอาอิ่มอะแต่มันกินเอาอิ่มเสร็จมันทำอะไรไม่ได้ไงมันก็ถูกขับออกถูกไหมคะดังนั้นแปลว่าเด็กที่กินเข้าไปถ้าย่อยไม่ดีย่อยไม่ได้ดูดซึมไม่ได้เขาก็จะไม่เขาเรียกอะไร physically อะค่ะการแสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายก็จะไม่เห็นเช่นขนนะคะอึเป็นก้อนไหมมันก็จะออกมาในรูปแบบว่ากินไปแล้วทำไมขนสากจังเลยสังเกตได้เลยอาหารไหนดีๆนะกินไปปุ๊บการแสดงออกทางกายภาพจะดีอย่างเห็นได้ชัด
ก็คือเท่ากับว่ากินไปแล้วเห็นผลไหม
เห็นผลถูกต้องใช่ค่ะ
อ่าซึ่งก็คือไอตัวความการอัตราการย่อยตัวนี้นี่เอง
ถูกต้องใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะพี่ตั้งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่โอเคมันมันจะต้องถูกโชว์ถูกแสดงดังนั้นเบื้องต้นพ่อหมาแม่หมาอาจจะดูได้คร่าวๆด้วยอะไรด้วยลำดับของส่วนผสมแล้วกันนะส่วนประกอบที่อยู่หลังถุงเช่นขึ้นต้นด้วยอะไรไปดูซะหน่อยว่าโปรตีนสูงประมาณเนี้ยเฮ้ยเขาใช้เนื้ออะไรใส่เป็นโปรตีนจากพืชหรือเป็นโปรตีนจากสัตว์ไปนั่งไล่ดูอย่างละเอียดเหมือนเวลาเราต้องดูฉลากส่วนประกอบอาหารที่ตัวเรากินเองแม่บอกว่าปรากฏฉันก็ไม่ได้ดูของตัวเองเหมือนกัน
แต่แต่เราดูที่ลูก
เออว่าแต่จริงๆนะต้องเคยถามอย่างนี้เหมือนกันนะมันดูไม่ได้เราเองมีตั้งถ้าเราไม่ดูของที่เรากินเองนะแต่ว่าไงอ่ะเราเป็นมนุษย์ไงต่อให้เราป่วยเราเดินไปบอกหมอได้ถูกปะ
ใช่แต่น้องบอกเราไม่ได้
บอกไม่ได้เราป่วยบอกว่าโอ้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนั้น pain score ยังไล่ได้หนึ่งถึงสิบอ่ะปวดแค่ไหนน้องนี่ไม่มีเลยนะคะถ้าเขาเจ็บข้างในลำไส้ข้างในอย่างเงี้ยถ้าเป็นแผลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือระบบการย่อยไม่ดีลำไส้อุดตันสิ่งที่เขาทำได้ก็คือทำอะไรเก็บตัวคางหงิงหงิงไปนั่งหลบบางที่ซึ่งมันโคตรแซดเลยอ่ะเพราะเราสื่อสารด้วยภาษากับเขาไม่ได้
แล้วบางทีกว่าเราจะสังเกตปุ๊บเขาเป็นเยอะ
อืม สายเกินไป
เห็นไม่เขียนเนื้อจระเข้ทำไมถึงต้องเป็นเนื้อจระเข้
อ่า ตอนนั้นนะคะที่เราทำอะค่ะเราอยากหาโปรตีนที่เป็น alternative โปรตีนเขาเรียกว่าโปรตีนทางเลือกนะคะซึ่งโปรตีนทางเลือกที่มีอะค่ะเอ๊ะจะใส่อะไรเพิ่มเติมดีการใช้โปรตีนทางเลือกสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเลี่ยงของการแพ้บางทีเราเจอโปรตีนอะไรที่เรากินซ้ำๆบ่อยๆมากๆเราจะเจอว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการแพ้ได้ทีเนี้ยสูตรเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าเหมือนเดิมเลยทำตามใจตัวเองที่ตั้งหน้าปกนี่ก็คือลูกนะไม่ใช่ใครที่ไหน
เมื่อกี้เห็นอยู่
เออลูกเราเองดังนั้นแปลว่าลูกเราเป็นสวเป็นน้องหมาสูงวัยดังนั้นแม่จะทำของที่ดีให้ลูกฉันกินมันมันเริ่มต้นแบบนี้มันไม่ได้เริ่มต้นมาจากว่าอ๋อตลาดโต <laughs> ไม่ใช่
อันนี้ฉันเอาให้ลูกฉัน
ฉันเอาลูกกินแต่เวลาไปคุยกับคนอื่นไม่ใช่พี่ตั้งเขาจะบอกว่าอ๋ออัตราการเติบโตของน้องหมาสูงวัยตรงนี้มีเยอะนะคะ <laughs> แล้วก็ว่าไป
อันนี้คือถ้าเราขายไม่ออกลูกเรากินได้
ลูกเรากินได้ เออดังนั้นเราก็เอ๊ะเราจะเอาอะไรให้ลูกฉันกินแล้วมัน work ดีก็เลยลองหา sourcing ตัวเนื้อค่ะหนึ่งที่มันสามารถหาได้นะคะมีอยู่ในประเทศไทยและมันมีโอกาสที่ว่าช่วยลดเสี่ยงในเรื่องของการแพ้ได้และมีโภชนาการที่ดีดังนั้นมาจบลงด้วยเนื้อจระเข้เพราะว่าจระเข้จริงๆเป็น lean protein ตัวหนึ่งนะคะเป็นโปรตีนที่ดีก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงนึงที่เขาฮิตๆกันแต่ด้วยความที่ว่าจระเข้มันเป็นเนื้อ exotic เนาะดังนั้นเวลาคนเห็นเขาก็จะแบบว่าอืมจระเข้อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ามันหายากกว่านะ
โอ้จริงๆจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยค่ะเรามี slaughter house ที่เลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ของจระเข้อยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าหลักๆที่เราจะโด่งดังก็คือเรื่องส่งออกหนังดังนั้นก็แปลว่าเนื้อจระเข้มันมีอยู่แหละแต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นที่เราจะขึ้นงานนะคะเราก็ประสานงานคุยกับโรงงานคุยกับอาจารย์ที่ทำสูตรกันว่ามันจะ work ไหมในแง่ของ nutrition ปรากฏว่าเออมัน work มันเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายดูดซึมง่ายแล้วก็เป็นโปรตีนที่ lean ตัวหนึ่งคือเรียกว่าให้ค่าพลังงานที่ดีแต่ว่าตัวไขมันมีมันมีไม่เยอะดังนั้นก็เลยเราก็เป็นโปรตีนทางเลือกด้วยก็เลยมาจบที่ว่าเรา combine เนื้อจระเข้เข้าไปในสูตรตัวเอ่อ Pawdy Maturity Senior เจ็ดบวกเพื่อที่ว่าจะทำให้ส่วนประกอบองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยค่ะมันรวมกันมาแล้วมันดีต่อน้องหมาสูงวัยจริงๆ
ก็คือสูงวัยปุ๊บจะมาอยู่ๆให้กินอะไรแบบไม่ใช่คิดเองนะคือเราใช้วิธีเข้าแลบมีอาจารย์เอาไปเทส
ใช่ถูกต้อง จะบอกว่าตัวนี้ได้ทุนวิจัยนะคะได้ทุนวิจัยจากบพขใช่คือเข้างานวิจัยเลย
โอเค
ค่ะ
อ่ะทีนี้พอมาในเรื่องของตลาดแล้วในตลาดพรีเมียมเนี่ยเขามักจะมองว่าอาหารพรีเมียมของไทยอาหารสัตว์เลี้ยงนะไม่ดี
อืม อืม ปีเลยนะ
อันเนี้ยเป็นความเชื่อแล้วเราเราเราบุกเราบุกเข้ามาตีได้ยังไง
เอาตรงๆก็คือมันบุกด้วยพรพันประเพณีเนี่ยแหละค่ะ ที่บอกว่าฉันทำดี และฉันก็ทำด้วย based on ของตัว knowledge ไม่ได้ทำด้วยอยู่ๆมาแบบเอาตรงๆภาษาบ้านเราผีจับยัดมาอย่างเงี้ยนึกจะขึ้นงานก็ขึ้นงาน พี่ตั้งเชื่อไหมว่าต้องเวลาต้องขึ้นงานกับทางแบบโรงงานผลิตนะคะ ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่ต้องจะติดต่องานโดยที่ไม่คุยกับ อาร์ แอนด์ ดี เขา แต่ว่าวันนี้ต้องเอาคนที่รู้เรื่อง nutrition มานั่งคุยกับต้อง เขาเรียกว่ายาโสโอหังว่าเราเก่งกว่าเขา ซึ่งจริงๆคนที่ผลิตอาหารนัก nutritionist ต่างๆ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงเขาเก่งอยู่แล้วนะคะ เขาเชี่ยวชาญกว่าต้อง แต่เพียงแค่ว่าเขาต้องตอบให้ได้ทุก perspective ที่เราสงสัย
เราแค่คำถามเยอะ
ใช่เราแค่ว่าเราเราอยากใส่ส่วนผสมแบบเนี้ยแล้วเราเข้าใจด้วยนะว่าส่วนผสมแบบเนี้ยมันเอฟเฟกต์ต่อเรื่องเนี้ยแล้วส่วนผสมแบบเนี้ยทำไมถึงใส่ได้ทำไมถึงใส่ไม่ได้ แล้วถ้าใส่ไม่ได้ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นตัวนี้ และถ้าเราไม่เอาตัวนี้มันจะเป็นอันนี้ได้ไหมและ nutrient มันจะออกมาเป็นแบบไหน คือมันถามในเชิงของเขาเรียกว่าความเป็นเหตุเป็นผลพี่ตั้ง และเราก็เอามาเอาเรื่องเหล่านั้นมาเล่าอย่างจริงใจให้กับผู้บริโภคฟัง
ซึ่งอันนี้ถูกต้องนะเพราะถ้าเกิดเราจะทำสินค้ามาจริงๆอ่ะคำถามเราจะเยอะไปหมดเลยแล้วส่วนหนึ่งที่คนพลาดคือไม่กล้าถาม
ก็จะมีเหมือนกันที่บางทีเราเราคุยแล้วเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยไม่ใช่ละไม่คลิกละเราก็จะแบบว่าเออเราก็เราก็จะไม่ไปต่อกับที่นี่ เพราะว่าเราจะต้องตอบพ่อแม่ผู้ปกครองให้ได้ทุกมุม เราค้นพบว่าการตอบคำถามกับลูกค้าด้วยความจริงใจและรู้จริงพี่ตั้ง มันเป็นสิ่งที่สร้าง credibility ได้ดีมาก
วันนี้สำคัญมากอันนี้ดี
ใช่ เอาเป็นว่าวันไหนก็ตาม ถ้าเจอพรพันธ์ยืนที่บูธนะคะ อยากถาม knowledge เกี่ยวกับอาหารมาเลย คือเรียกว่าตอบได้แบบเอาตรงๆ ต้องก็ตอบได้แบบเกือบทุกมุมแล้วกัน แต่ถ้าตรงไหนไม่ได้เราก็จะบอกไปตามตรงว่าเออเดี๋ยวเราจะไปถามคุณหมอให้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องอาหารละกันไม่ใช่เรื่องสุขภาพทั้งหมดนะ เรื่องเกี่ยวกับอาหารนะเราตอบได้
คือทั่วๆไปอ่ะ
ใช่ มาถามได้เลยว่าอันนี้ดีไม่ดี แล้วส่วนใหญ่จะชอบมาหาเราแบบนี้ อาหาร Pawdy อะค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมเหรอคะ
เจอคำถามนี้เราก็จะเข้าใจเขาละ
เราจะเข้าใจว่าอะไรเขากำลังมองหาค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเขา
อ่าซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้
ใช่ถูกต้อง อายุลูกเราอะจะยาวนานแค่ไหนเนาะ มันมีอัตราเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กันระหว่างความรู้ของเราที่มี ถ้าเรามีความรู้ที่เยอะนะคะ และเป็นความรู้ที่ถูกต้องด้วยนะ ต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าอัตราการมีชีวิตรอดของลูกและอยู่ได้อย่างมีความสุขจะเพิ่มมากขึ้น
คือเรายิ่งรู้ถูก
ใช่
เขายิ่งอยู่ได้ยาวกับเรา
คือชอบคำนี้รู้ถูกยิ่งอยู่ได้ยาว
นั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นในมุมของว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือตลาดที่ต้องเรียกว่าเป็นช่องว่างเลยนะช่องว่างเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าของที่ดีคืออะไรของที่เหมาะคืออะไรอันนี้คือที่มาของ
ค่ะ
Pawdy
เราก็อยากจะบอกฝากบอกทุกๆคนด้วยอย่าให้ช่องว่างนี้มันว่างนานเกินไป หันมาดู Pawdy ด้วย <laughs>
หรือว่าจะบอกว่าจะได้ดูแลลูกได้ยาวๆ
เอา อันนี้ก็คือขายของเหมือนอยากได้ยอดไม่ใช่หรอกพี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เออต้องต้องแค่อยากจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นบางทีเราเรากำลังสงสัยอะค่ะ E R A R ถ้าสงสัยอะมันมันมันมีพี่ตั้งมีช่วงหนึ่งเชื่อไหมเราทำ เอส อี โอ ด้วยเนาะ เราเจอว่ารู้ไหมคนมา search คำว่า Pawdy ดีไหมอะเยอะ มาก
อืม
เพราะเขาอะไรเขาเดาไงว่าไม่เชื่อว่ามันดีไหมเพราะอะไรแบรนด์ไทยแบรนด์ที่แบบว่าไม่ได้มีการแบบหน้าถุงเป็นแบบดูนำเข้าไม่ใช่อะไรมีผู้หญิงคนนึงอยู่หน้าถุงด้วยเฮ้ยโคตรแปลกเลยแบรนด์เนี้ยกล้าหาญชาญชัยมากถ้าคุณสงสัยถ้าคุณเดาว่า Pawdy ดีไหมเข้ามาถามเราเอา tester ไปก็ได้ไปลองกินแล้วคุณจะรู้ว่าดีไหมเพราะว่ายิ่งนานวันในการที่คุณสงสัยที่คุณเดามันแปลว่าปล่อยเวลาในการให้สุขภาพลูกอะค่ะที่เราอาจจะได้ของดีๆกลับมากินอะมันยิ่งแบบอย่านานไปอะนานขึ้นอะเออดังนั้นอย่าปล่อยเวลาอย่ารอนานกลับมาคุยมาคุยกับ Pawdy แล้วเราจะตอบคำถามให้ว่ามันดีจริงไหมดีอย่างไรเหมาะกับลูกคุณหรือเปล่า
เพราะเรื่องสุขภาพมันไม่ใช่เรื่องที่รอ
เราเราต้องเคยผ่านนะจุดที่แบบว่าเอาตรงๆเราเราเปลี่ยนอาหารเองบ้าง adjust อาหารเองบ้างเนาะตามตามภาวะที่เขาเป็นอยู่นะคะดังนั้นแปลว่ามันมีผลเลยพี่ตั้งเพราะว่าการกินเข้าไปวันนี้ถึงมันสะสมอะเนาะแล้วสมมติถ้าปล่อยเวลานานๆเนิ่นๆไปสิ่งที่เขาควรจะได้สะสมของดีๆเข้าไปมันก็กลายเป็นสะสมของอีกอันนึงที่อาจจะไม่เหมาะกับเขาหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นถ้าสงสัยให้เข้ามาคุยกับเราก่อนเอา tester ไปชิมก่อน
อืม
อืมค่ะ
โอเคเพราะมันไม่ใช่ของที่อยู่ๆจะมาบอกว่าเฮ้ยมาเปลี่ยนตอนนี้แล้วดีทันทีมันคือของที่สะสมเรื่องสุขภาพ
อืม ใช่ใช่ค่ะแล้วแล้วเรามีการแนะนำเสมอพี่ตั้งเช่นวันนี้จะเปลี่ยนบอกว่าเฮ้ยอินกับเราแล้วล่ะดูเทปนี้ไปอืมออกไปนี่อินเลยนะ
อืม
เปลี่ยนเลยเราก็แนะนำให้อย่างตรงไปตรงมาว่าเวลาเปลี่ยนอาหารหมาอาหารแมวค่อยๆทยอยเปลี่ยนเพื่อปรับการทำงานของลำไส้เขาคือเราแนะนำทุกอันหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางทีถ้าลูกมีภาวะที่ว่าเป็นโรคแล้วโรคในที่นี้แปลว่าไปตรวจกับหมอนะคะแล้วหมอแจ้งมาแล้วล่ะว่าเป็นโรคบางอย่างโรคตับโรคไตโรคหัวใจ whatever แล้วแต่ถามคำถามต่อไปที่ทีมขายจะถามคือกินอาหารประกอบการรักษาอยู่หรือไม่ถ้ากินอยู่กินเลยไปตามหมอเราไม่เคยบอกว่าของเราโคตรดีเลยคุณแม่เป็นโรคไตอยู่ใช่ไหมคะเปลี่ยนมากิน Pawdy ได้นะไม่เคยคือเราอยากขายก็จริงแต่เราตั้งอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมมากๆพี่ตั้งว่า
ไม่
อะไรที่ดีและเหมาะกับลูกทำเลยค่ะ ไม่ต้องเป็น Pawdy ก็ได้
แฟกมาก่อน
แฟกมาก่อนใช่
อ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดฟังแล้วอยากเจอทีมงานนี่ปกติแล้วไปติดต่อไปหาเจอได้ยังไงบ้าง
อืม อุ้ยจะช่องทางออนไลน์ของเราดีเยอะมาก <laughs> เรียกว่าทุกช่องทางแต่ว่าตามพวกงานใหญ่ๆอะค่ะงาน
โอเค
exhibition ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะก็จะเจอเราไปออกบูธอยู่เนืองๆอยู่แล้วแล้วก็ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ต้องเองจะลงไป visit อยู่ค่ะเพราะว่าเอาตรงๆค่ะเป็นคนชอบคุยกับพ่อหมาแม่หมา
อาถ้าอยากเจอก็ลองไปดูตามงาน
อ่าใช่ ใช่ถูกต้อง
งานสัตว์เลี้ยงจะหาบูธของ Pawdy ก็น่าจะได้เจอต้อง
ใช่ น่าจะได้เจอ
ส่วนช่องทางออนไลน์เดี๋ยวเราฝากลิงก์ไว้ให้
อืม ฟังอีกแล้ว
อันนี้ official แล้ว
ขาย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 ตลอดเวลา
ขายเถอะถ้าให้ฝากถึง
อืม
พ่อหมาพ่อแมวแม่หมาแม่แมวเนี่ย
อืม
แล้วก็สัตว์เลี้ยงหลายๆอย่างที่เขาเลี้ยงกันแล้วอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ถูกต้องฝากนิดนึง
อืม ต้องเชื่อว่าทุกคนน่ะสารตั้งต้นจากการเลี้ยงสัตว์พี่ตั้งเรารักไม่มีใครที่เลี้ยงด้วยความที่ว่าฉันเกลียดถึงเลี้ยงถูกไหม
อืม
โอเคถ้าถ้าแยกกันว่าถ้าสมมติเป็นในเรื่องของตัวเลี้ยงเพื่อ business เป็นอีกเรื่องนึงนะมันก็จะมี story ของเขานะถูกไหมแต่คนละกลุ่มแต่ถ้าเลี้ยงแบบเชิง
คนละกลุ่ม
pet humanization เราเลี้ยงจากความรักแต่ต้องขอให้ย้ำดอกจันสิบแปดล้านตัวว่าอย่าให้ความรักนี้ทำลายลูกของเรา ดังนั้นอย่าให้เรามีความรู้น้อยไปมากกว่าความรักจงเพิ่มปริมาณความรู้ให้เท่าๆกับความรักเราต้องเชื่อว่าการเลี้ยงดูพวกเขาด้วยความรู้ที่ถูกต้องมันจะยิ่งทำให้ความรักของเราอ่ะมันอยู่กับเขาได้ยืนยาวแปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะมีชีวิตยืนยาวเท่าที่ควรจะเป็น
โอ้อันนี้ดีมากเลย
ค่ะ
สรุปแล้วเราจะต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง
ใช่
อืมเพื่อรักให้ถูกวิธี
ถูกอืมรักอย่างเดียวไม่พอในมุมต้องนะ
ใช่จริงๆจริงๆเหมือนยุคนี้นะจริงๆแล้วพอเรามีมีลูกมีครอบครัวมีอะไรก็ต้องรักให้ถูกวิธีเหมือนกันจะรักแบบไม่มีเหตุผลอะไรกลายเป็น
ค่ะ
spoil ผิดเละเทะสุดท้ายเสียที่ตัวเขา
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็เรื่องโภชนาการสำคัญจริงๆนะคะ you are what you eat ไม่ได้ใช้แค่กับมนุษย์อย่างเดียวเท่านั้นใช้กับน้องๆหมาน้องแมวได้เช่นกัน
ก็คือพอเป็นเทรนเลี้ยงเหมือนคนเราก็ต้องใช้ความรู้เยอะๆให้เหมือนที่เราดูแลร่างกายคนเหมือนกัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
โอเค วันนี้น่าจะได้ความรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมววิธีการกิน
อืม
แล้วก็ความรู้ในอีกหลายๆมุมที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยได้ยินเนาะ
อืม ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณต้องมากครับหวังว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะมีตอนที่ถึงตอนสักตอนยี่สิบจะได้มาให้เป็นซีรีส์ให้ความรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องอีกหลายๆอย่างเนาะ โอเคนั้นก็เดี๋ยวมีลิงก์มีอะไรให้ข้างล่างนะมีทั้งของติดต้องติดตามช่อง
ค่ะ
ของ Pawdy
อืม
แล้วก็ติดตามสอบถามอยากถามเรื่องแบบวิธีการกินที่อะไรก็ได้อีกเหมือนกัน
ได้ยินดีมาถกเถียงกันได้จะมาเปิดวอลคือตอบได้หมดถ้าเป็นใน scope ที่เรารู้นะคะยินดีมาก
โอเค
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณต้องมากครับคุณพรพันธ์ประเพณี
ขอบคุณนะคะ
ซี อีโอ จาก Pawdy ครับ
ค่ะ